สวัสดีครับ วันนี้ Mac Property จะพามาชมบ้าน Pool Villa สองชั้นสไตล์โมเดิร์นตั้งอยู่หมู่บ้านวังตาลตำบลสันผักหวานอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้ถนนวงแหวนรอบสองบิ๊กซีแม่เหียะโรงเรียนนานาชาติลานนา เดินทางไปสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านยังไงผมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ บ้านนะครับจะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อย ตารางเมตร มีมากถึง หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สิบห้าล้านเก้าแสนบาท เป็นราคาที่รวมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ครับ ในส่วนของโรงจอดรถเราสามารถจอดรถในร่มได้ สอง คัน แล้วก็จอดซ้อนคันตรงนี้ได้ถึง สี่ คันเลยครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ มีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สามคูณแปด เมตร ลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร เราสามารถจัด meeting รับประทานอาหารบริเวณริมสระว่ายน้ำได้ บริเวณด้านหน้าบ้านทางโครงการก็จะโรยด้วยหินกาบนะครับ มีพื้นที่เยอะมากๆเลย เราสามารถรับประทานอาหารบริเวณด้านหน้าบ้าน หรือว่าให้น้องหมาน้องแมวได้มาวิ่งเล่นบริเวณด้านหน้าบ้านได้ครับในส่วนของโรงจอดรถก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้นบนครับบริเวณตรงนี้เราสามารถนั่งรับประทานอาหารกับครอบครัวข้างบนได้ หรือว่าจัด meeting ปิ้งย่าง บาร์บีคิว หมูกระทะตรงนี้ได้ครับผม ภายในโรงจอดรถด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นห้องเครื่องสำหรับสระว่ายน้ำนะครับเดินเข้ามาข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้านของพี่แม่บ้านนะครับ หรือเราจะทำเป็นห้องซักรีดได้ ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างนอกนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ แล้วก็ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ ออกมาบริเวณด้านหลังบ้านก็จะเทคอนกรีตให้ทั้งหมดเลยของด้านหลังบ้านนะครับ มีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้บริเวณด้านหลังตรงนู้น โอเค เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันนะครับ ครับเปิดประตูเข้ามาเราก็จะพบกับโซนห้องนั่งเล่นหรือว่า living room จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณหกคูณแปดเมตร ซึ่งกว้างมากๆเลยนะครับ บริเวณนี้เราก็สามารถจัดวางเป็นชุดรับแขก โซฟาผ้าสีเทาตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เราวางทีวีบริเวณนี้ได้ ก็จะมีประตูเปิดออกไปบริเวณโซนสระว่ายน้ำครับ ถัดมาจากโซนห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารและห้องครัวนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณห้าคูณแปดจุดห้า เมตร มี โต๊ะรับประทานอาหารสำหรับแปดที่นั่งโทนสีขาวให้ตรงนี้ มีเคาน์เตอร์ island สำหรับทำอาหารบริเวณตรงกลางนะครับ มีลิ้นชักเก็บของแล้วก็ ตู้เก็บของชั้นล่าง มีเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวก็จะมีลิ้นชักเก็บของแล้วก็ตู้เก็บของเช่นกันครับ มีเตาแก๊สไฟฟ้า ฮูดอุดควัน ซิงค์ล้างจาน มีให้สองหลุม แล้วก็มีตู้เย็นให้ครับ บริเวณห้องครัวก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้วยกันหนึ่งห้องนะครับ ห้องน้ำจะมีขนาด สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า เมตร มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้า กระจกเงา แล้วก็สุขภัณฑ์ครับผม โซนชั้นล่างจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองห้องนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องแรกของชั้นล่างกันครับ เปิดเข้ามาแล้วก็จะพบกับตู้เสื้อผ้านะครับ ตรงนี้ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง ห้องนอนชั้นล่างจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่คูณห้า เมตร มีเตียงขนาด หก ฟุต แล้วก็มีทีวีให้ครับผม ต่อไปจะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า คูณ สาม เมตร จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของ American Standard แล้วก็กระจกเงาครับ มีสุขภัณฑ์ของคอตโต้ แล้วก็ฝักบัว rain shower ครับ โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก บริเวณนี้เราสามารถทำกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกได้ครับ ต่อไปผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่สองของชั้นล่างกันนะครับ ห้องนอนห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสี่คูณสี่จุดห้า เมตร จะมีเตียงขนาดหกฟุตให้ มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ชั้นวางทีวี มีทีวี สมาร์ททีวีให้ครับ ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสองคูณสาม เมตร มี อ่างล้างหน้ากระจกเงา สุขภัณฑ์ของ American Standard โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก มีกำแพงกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้ แล้วก็มีฝักบัว rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ รับชมชั้นล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นมาชมชั้นสองกันต่อนะครับ ในส่วนของบันไดตัวบันไดกับราวบันไดจะทำมาจากไม้ครับ เดินขึ้นมาชั้นสองนะครับ พื้นชั้นสองจะทำมาจากลามิเนต ชั้นสองจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนด้านซ้ายมือก่อนครับ ห้องนอนห้องแรกนี้จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสี่คูณห้าเมตรนะครับ จะมีเตียงขนาดหกฟุตให้ มี ชั้นวางทีวีให้ครับผม มีเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นตรงนี้ให้ครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นโซน walk-in closet นะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าสำหรับเก็บเสื้อผ้าตรงนี้ให้ แล้วก็สามารถแต่งตัวบริเวณนี้ได้ครับ ด้านขวามือของผมก็จะเป็นห้องน้ำครับ จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสองคูณสี่เมตร มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของ American Standard แล้วก็กระจกเงาตรงนี้ มี สุขภัณฑ์ของคอตโต้ โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก สามารถทำกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ได้ มีฝักบัว rain shower ให้ครับ ในส่วนของชั้นสองนะครับ เราก็จะมีพื้นที่สำหรับทำเป็นห้องนั่งเล่น เป็นโซนดูทีวีก่อนเข้านอน หรือว่าดูซีรีส์ก่อนเข้านอนบริเวณด้านซ้ายมือผมตรงนี้ได้ครับ จะมีโซฟา ผ้าสีเทา ชุดรับแขก แล้วก็ทีวีเป็นสมาร์ททีวี หรือว่าจะให้คุณผู้ชายที่ชอบดูบอลตื่นมาดูบอลตรงนี้ตอนกลางคืนได้เช่นกันครับ ด้านขวามือก็จะเป็นวิวด้านหน้าบ้านครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่สองกันต่อนะครับ ห้องนอนห้องที่สองของชั้นบนจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณห้าคูณห้าเมตร ซึ่งกว้างมากๆเลยนะครับผม จะมีเตียงขนาดหกฟุตเป็นเตียงสีขาวให้ ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นระเบียง เปิดออกไปชมวิวบริเวณด้านหน้าบ้านได้ครับ ต่อไปจะเป็นโซน Walk-in Closet นะครับ บริเวณนี้จะเป็นโซน Walk-in Closet จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ลายไม้ให้ครับ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยตรงนี้ ข้างในโซน Walk-in Closet ก็จะมีห้องน้ำ ขนาดสองคูณห้าเมตร มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของ American Standard กระจกเงาให้ครับ มีสุขภัณฑ์ของการัด โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก เราสามารถทำกระจกกั้นตรงนี้เป็นโซนแห้งโซนเปียกได้ แล้วก็มีฝักบัว rain shower แล้วก็ อ่างอาบน้ำให้ตรงนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่สามของชั้นสองกันนะครับ ห้องนอนห้องที่สามของชั้นที่สองนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสี่คูณห้าเมตร มีเตียงขนาดหกฟุตให้ แล้วก็มีชั้นวางทีวี built-in โทนสีขาวให้ครับ ต่อไปจะเป็นโซน walk-in closet นะครับ โซน walk-in closet หรือห้องแต่งตัวตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ให้เป็นตู้เสื้อผ้าสีขาวนะครับ ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสองคูณสามจุดห้า เมตร มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของ American Standard กระจกเงาตรงนี้ สุขภัณฑ์ของคอตโต้ โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก เราสามารถทำกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ได้ แล้วก็มีฝักบัว rain shower ให้ครับ ต่อไปเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายเป็นห้องนอน master นะครับ ห้องนอน master จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าคูณห้า เมตรนะครับผม จะมีเตียงขนาด หก ฟุตให้ตรงนี้ มีโต๊ะวางของบนหัวเตียงให้ครับ แล้วก็จะมีระเบียงสำหรับ ชมวิวบริเวณด้านหน้าบ้านให้ครับ ต่อไปจะเป็นโซน walk-in closet หรือว่าโซนห้องแต่งตัวครับ โซน walk-in closet ตรงนี้ก็จะค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับผมก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าเป็น built-in ไม้ให้สามารถเก็บเสื้อผ้าเก็บของตรงนี้ได้เยอะมากๆเลยสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เมตรนะครับ มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของ American Standard แล้วก็กระจกเงาให้ครับ มีสุขภัณฑ์ของการัด โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก มีเราสามารถทำกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ได้ มีฝักบัว rain shower ให้ แล้วก็มี อ่างอาบน้ำให้ตรงนี้ครับ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้าน Pool Villa สองชั้นสไตล์โมเดิร์นหลังนี้อยู่หมู่บ้านวังตาลตำบลสันผักหวานอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะชมบ้านหลังนี้นะครับติดต่อผมมาได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้ได้เลย ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property นะครับ สวัสดีครับ